สวัสดีครับ สวัสดีเพื่อนๆ เอฟ ซี ทางช่อง YouTube เชฟทิปคนเดิม เชฟทิป Channel สำหรับ อี พี นี้นะครับ มาแล้วนะครับสำหรับเลขล็อกกอง นะครับงวดที่แล้ว เด้งบนเด้งล่างนะครับสำหรับใบที่สองนะครับรวมถึง หวยซองดังนะครับที่มาในช่วงโค้งสุดท้ายอีกหลายเรื่องราวนะครับ แต่ก่อนที่จะรับชมวิดีโอขอเรียนว่าเนื้อหาวิดีโอเป็นความเชื่อส่วนบุคคลนะครับโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมและก็รับฟังแนวทางข้อมูลตัวเลขก็เป็นแนวทางในการซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้นนะครับเพื่อเป็นแรงใจอย่าลืมฝากกดไลค์ฝากกดแชร์นะครับ เอาละครับเริ่มกันที่ซองดังซองแรกนะครับม้าเร็วนะครับเลขม้าเร็ว นะครับหลายๆท่านก็ติดตามผลงานอยู่นะครับ งวดนี้มาเด่นเก้า เก้า หนึ่งเม็ดเดียวนะครับสำหรับเลขสองตัวนะครับ ผีน้อยให้โชคนะครับซองนี้ก็หลายๆท่านก็ติดตามอยู่นะครับ งวดนี้เด่นหนึ่งนะครับมีหนึ่ง สอง หนึ่ง ห้า หนึ่ง เจ็ด หนึ่ง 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 แปด หนึ่ง เจ็ด หก หนึ่ง ห้า หกนะครับ ใครที่ตาม ผีน้อยให้โชคนะครับลองพิจารณาดูนะครับ มาดูการมหาโชคนะครับเลขมหาโชคนะครับ ชุดนี้ เป็นชุดสามตัวนะครับให้แนวทางมาที่ห้าศูนย์เจ็ด ห้าสองห้า ห้าเจ็ดเก้า ห้าสองสี่ หกสองสี่ ห้าสามสี่นะครับ ก็ มีแนบท้ายเอาไว้ว่าจับแบบเดาๆว่างั้นนะครับสำหรับเลข หวยซองของมหาโชคนะครับ มาดูกันที่แอดนางฟ้าน้อยใจเกินร้อยนะครับ แอดนางฟ้าน้อยใจเกินร้อยนะครับ เลขด้านบนนี่เป็นหกแปดหนึ่งเจ็ดแปดเจ็ดนะครับ ส่วนชุดเด่นนี่เป็นหกเจ็ดสองเจ็ดเม็ดเดียวหกสองเจ็ดนะครับ ระวังเบิ้ลหกหกเจ็ดเจ็ดแล้วก็ชุดสามตัวรองนะครับสามตัวรองสามตัวกัน แปดหกเจ็ด แปดสองเจ็ด หกเจ็ดเจ็ด หกหนึ่งเจ็ดนะครับอันนี้ก็เป็นแนวทางจากแอดนางฟ้าน้อยใจเกินร้อยนะครับอ่ะใครที่ ตามผลงานนะครับของแอดนางฟ้าน้อยใจเกินร้อยนะครับเม็ดเดียวหางเดียวนะครับหกสองเจ็ด มาดูกันที่แนวทางรัฐบาลไทยของสุดปี๊ดนะครับ สุดปี๊ดบนดับแปดล่างอ่าบนดับแปดวิ่งเก้านะครับ มีหกเก้าหนึ่ง หกเก้าห้า แปดอ่าเก้าแปดอ่าขออภัยครับเก้าห้าเก้าหนึ่งนะครับเป็นชุดสองตัวนะครับ อ่ะลองดูแล้วกันนะครับสำหรับแนวทางสุดปี๊ดนะครับ ซองนี้ก็หลายๆท่านก็ติดตามผลงานอยู่นะครับ เจนุก เขียนมือนะครับเจนุกเขียนมือเก้าหนึ่งห้า หนึ่งหก หนึ่งเจ็ด เจ็ดห้า หนึ่งห้า สองห้าและเจ็ดสองนะครับ อันนี้ก็เป็น แนวทางเท่านั้นนะครับ แนวทางเท่านั้นนะครับชุดเด่นก็คือหนึ่งหก หนึ่งห้าและสองห้านะครับ มาดูกันที่อีกหนึ่งใบนะครับ ล่างแท้สาวลับแลนะครับ สองตัวล่างนะครับชุดนี้เป็น สองแปดสามเจ็ดเจ็ดห้า นะครับ สาวลับแลพารวยนะครับล่างแท้หนึ่งมิถุนารับวงในกองสลากนะครับอ้าวลองดูแล้วกันนะครับ ฝากไว้เป็นแนวทางนะครับ สองแปด สามเจ็ดและเจ็ดห้านะครับ อีกหนึ่ง ซองดังนะครับสายด่วนสนามบินน้ำงวดที่แล้วได้เก้าสิบนะครับงวดนี้ จัดไปก่อนชุดสองตัวนะครับจัดไปก่อนชุดสองตัวก็ยังเน้นย้ำที่เก้าสิบและเก้าสิบเอ็ดนะครับ เน้นย้ำที่เก้าสิบและเก้าสิบเอ็ดนะครับก็ยัง ยังเน้นหลักเก้านะครับยังเน้นหลักเก้า งวดที่แล้วห้าเก้าศูนย์นะครับ มาดูกันที่แอดแมงปอนะครับ หวยแมงปอ แอดแมงปอนะครับแปดศูนย์สี่ แปดหนึ่งสี่ แปดศูนย์ห้า แปดหนึ่งห้า เก้าหนึ่งห้า เก้าแปดสี่นะครับชุดเด่นสามตัวนี้ก็จะ มีสี่หางนะครับคือแปดศูนย์สี่ แปดหนึ่งสี่ แปดศูนย์ห้าและเก้าหนึ่งห้านะครับ ส่วนสองตัวบนล่างนะครับเอาชุดเด่นก่อนนะครับชุดเด่นนี่จะเป็นศูนย์สี่ ศูนย์ห้า หนึ่งสี่ หนึ่งห้าแล้วก็แปดห้านะครับ ส่วนชุดรองชุดกันนะครับก็จะมีศูนย์สาม ศูนย์แปด แปดสี่ แล้วก็เก้าสี่นะครับ ก็สังเกตง่ายๆนะครับมีดอกจัน ด้านหน้าก็คือชุดเด่นนะครับ ดอกจันด้านหน้าคือชุดเด่นนะครับก็จะมีที่น่าสนใจอยู่นะครับ ไม่ว่าจะเป็นแปดศูนย์ห้า เก้าหนึ่งห้านี่ก็ถือว่าเลขสวยทีเดียวนะครับ บทสรุปนะครับอันนี้ นะครับจากเพจ เลขดังนะครับ บทสรุปนะครับก็สถานที่ออกรางวัลนะครับ หลายๆท่านอาจจะทราบแล้วนะครับวันนี้สัญจรนะครับชัยนาท สถานที่สถานที่ออกรางวัลคือสำนักงานชลประทานที่สิบสองนะครับ ก่อตั้ง ก่อตั้งเมื่อปีสองสี่สี่ห้านะครับหรือว่าหนึ่งร้อยยี่สิบสองปีนะครับ ก่อตั้งเมื่อสองสี่สี่ห้านะครับหนึ่งร้อยยี่สิบสองปีนะครับสถาน บ้านเลขที่สองห้าศูนย์นะครับ สองห้าศูนย์ทับหนึ่งนะครับสองห้าศูนย์ทับหนึ่ง หมู่สี่นะหมู่สี่ นะครับส่วนเลขแปรปก สี่เก้าห้า ห้าศูนย์ศูนย์ เก้าห้าเจ็ดหกอ่ะ นะครับสัญจรผู้ว่านะครับเลขผู้ว่าเกิดสองห้าศูนย์เก้านะครับอายุห้าสิบแปด ย่างห้าสิบเก้านะครับจวนผู้ว่าหนึ่งสี่สาม เป็นผู้ว่าลำดับที่ห้าสิบแปดนะครับหมายเลขทะเบียนรถ หกสี่แปดเจ็ดนะครับ อ่ะก็ลองดูแล้วกันนะครับรู้สึกทะเบียนรถผู้ว่านี่จะหลายกระแสเหมือนกันนะครับ หลายกระแสเหมือนกันนะครับ ก็เดี๋ยวลองเช็คข้อมูลกันนะครับว่าข้อมูลไหน นะครับจะจริงแท้ เอาละครับสำหรับงวดนี้นะครับ สัญจรนะครับเลขสัญจรนี่ก็ถือว่าน่าสนใจทีเดียวนะครับส่วนใหญ่สัญจรเนี่ยมักจะ มักจะมาเลข เบิ้ลบ่อยเหมือนกันนะครับ เอามาละครับมาถึงเลขล็อกกองนะครับงวดที่แล้วใบที่สองนะครับเอาเน้นย้ำนะครับว่าใบที่สองนะครับ ใบที่สองเข้าตรงบนล่างนะครับมีศูนย์หก แล้วก็แตกสามตัวตรงนะครับหกเก้าศูนย์นะครับ เอางวดนี้ใบที่หนึ่งนะครับจัดมาที่ศูนย์สาม และเก้าสองหกนะครับ ใบที่หนึ่งนะครับเน้นย้ำนะครับว่าใบที่หนึ่ง ศูนย์สาม เก้าสองหกนะครับฝากไว้ให้พิจารณานะครับเดี๋ยวตามกันต่อ ใบที่สองนะครับส่วนมากใบที่สองนี้จะมาถ้าไม่พรุ่งนี้ก็วันหวยออกนะครับเช้าวันหวยออกนะครับ ก็จะมี ตัวเลขหลุดออกมานะครับเอาละครับฝากให้ฝากทุกแนวทางเอาไว้นะครับให้พิจารณานะครับชอบตามไม่ชอบผ่านนะครับแล้วก็เน้นย้ำนะครับเนื้อหาวิดีโอเป็นความเชื่อส่วนบุคคลโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมแล้วก็รับฟัง แนวทางข้อมูลตัวเลขก็เป็นแนวทางในการซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้นนะครับเพื่อเป็นแรงใจฝากกดไลค์ฝากกดแชร์นะครับขอบคุณทุกท่านที่มารับชมนะครับเจอกันใหม่ อี พี หน้าครับสวัสดีครับ